โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันใน อี พี ที่แปดแล้วนะคะ อี พี นี้เราก็จะมาดูข้อที่ แปดจุดห้า เขาบอกว่าถ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับศูนย์แล้ว x เท่ากับศูนย์ข้อนี้วิธีที่เราจะพิสูจน์ได้เนี่ยเราก็ต้องใช้การพิสูจน์โดยอ้อมซึ่งเราก็จะมองเจ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับศูนย์เนี่ยเป็นตัว p ถ้า p แล้ว q วิธีพิสูจน์โดยอ้อมข้อนี้เราจะใช้เป็นการแย้งสลับที่นะคะอ่ะการแย้งสลับที่เราก็ต้องสมมุตินิเสธ q ใช่ไหมคะทำให้เจอนิเสธ p อ่ะการพิสูจน์การพิสูจน์ให้ x เป็นให้ x เป็นจำนวนเต็มนะคะเป็นจำนวนเต็มทีนี้เราก็ต้องสมมุตินิเสธ q ขึ้นมาสมมุติให้ x เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์อืมนิเสธ q ของเรานั่นคือ x ของเรานะคะ x ของเราก็ต้องเป็นจำนวนนับหรือลบ x เป็นจำนวนนับค่ะอืมก็จะมีสองกรณีอ่าเรามาดูที่กรณีแรกก่อนนะคะเป็นกรณีที่ x ของเราเป็นจำนวนนับค่ะอืมก็จะได้ว่า x บวก x บวก x บวก x เราจะเห็นว่าทุกๆพจน์มันก็จะมี x เหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สมบัติการแจกแจงมาเพื่อดึงตัวร่วมนั่นเองค่ะอ่ะก็จะได้เป็น x ด้านนอกแบบนี้นะคะด้านในดึง x ออกมาแล้วด้านในก็จะเป็นหนึ่งบวกกันหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะหนึ่งบวกกันสี่ตัวนั่นเองแน่นอนอยู่แล้วว่าก็ได้เป็น x คูณกับสี่นะคะการคูณมีสมบัติการสลับที่ก็จะได้เป็น สี่เอ็กซ์ ซึ่งกรณีนี้ก็คือกรณีที่ x เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะแล้ว สี่เป็นจำนวนนับเช่นเดียวกันในทำนองเดียวกันก็คือ x เป็นจำนวนนับแสดงว่า สี่เอ็กซ์ ก็คือจำนวนนับนั่นเองค่ะซึ่งมันก็ไม่เท่ากับศูนย์ x เป็นจำนวนนับดังนั้นไอ้เจ้า x บวก x บวก x บวก x เนี่ยมันไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองเพราะมันเป็นจำนวนนับโอเคต่อไปกรณีที่สองนะคะกรณีลบ x เป็นจำนวนนับค่ะอืมก็จะได้เป็น ลบ x บวก ลบ x บวก ลบ x แล้วก็บวกลบ x ค่ะ เช่นเดียวกันเลย เมื่อกี้เราดึง x ออกมาใช่ไหมคะ ในข้อนี้เราก็จะดึงลบ x ออกมานั่นเอง ก็จะได้เป็นลบ x อ่ะ ด้านในมันก็คือหนึ่งบวกกันสี่ตัว อ่ะ ก็จะได้เป็นลบ x คูณอยู่กับสี่ สลับที่กันค่ะ สลับที่ก็เป็นสี่คูณอยู่กับลบ x โอเค สี่คูณกับลบ x แน่นอนอยู่แล้วว่าลบ x เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ สี่ก็เป็นจำนวนนับเช่นเดียวกัน แสดงว่าสี่คูณกับลบ x ก็เป็นจำนวนนับ เพราะว่ามันเป็นสมบัติไตรวิภาคนะคะ จำนวนนับคูณกับจำนวนนับก็จะได้เป็นจำนวนนับนั่นเอง โอเค ดังนั้น ไอ้เจ้าลบ x บวกลบ x อ่ะ บวกลบ x แล้วก็บวกลบ x เนี่ย เนื่องจากมันเป็นจำนวนนับเนาะ แสดงว่ามันก็ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเอง ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า อ่ะ เราก็จะเจอนิเสธ p แล้วใช่ไหมคะ ทั้งสองกรณีเลย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ถ้า x ไม่เป็นศูนย์แล้ว x บวก x บวก x แล้วก็บวก x เนี่ย ต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วยเช่นเดียวกัน อ่า จากการแย้งสลับที่นะคะ จากการแย้งสลับที่ เราก็จะสรุปได้เลย สลับที่ สรุปได้ว่า ก็ด้านบนนี้เลยก็ <laughs> ไป copy มาเลยเนาะ copy copy สรุปได้ว่าถ้า x บวก x บวก x เนี่ย x บวก x บวก x สี่ตัวเนี่ย เท่ากับศูนย์แล้ว x ก็เท่ากับศูนย์ด้วย โอเค ก็จบงานของเราค่ะ แค่นี้เลย